วิตรา วิตรา พูดถึงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ฉันชื่อวิตรา วิตรา และฉันอาศัยอยู่บนโลกและในขณะที่คุณอาศัยอยู่กับเพื่อนที่สวยงามของฉัน และฉันเป็นใคร ฉันแก่มากฉันดูแลอาณาจักรพืชฉันเหมือนเอลฟ์ฉันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้าเหมือนคุณ และฉันเดินตามทางของดวงจันทร์ข้ามนภาที่มืดมิดเช่นเดียวกับที่คุณทำเช่นกัน เราดื่มน้ำแบบเดียวกันเราหายใจในอากาศแบบเดียวกันเท้าของเรารู้สึกถึงหญ้าแบบเดียวกันทรายบนพื้นทรายที่แนบกับฝ่าเท้าของเรา รังสีของดวงอาทิตย์จะอุ่นผิวของเราในลักษณะเดียวกันและเราก็ไม่ต่างกัน ความแตกต่างกันของเราคือคุณลืมว่าคุณเป็นใคร DNA ของคุณติดโรคแห่งความจำมาหลายพันปีแล้วและจากนั้นคุณก็หลงลืมไปและ DNA ของคุณก็หลับไหลไปที่นั่นและคุณได้เดินเตร่ที่นี่และที่นั่นเพื่อค้นหาและค้นหาตัวเอง ความทรงจำเล็กๆน้อยๆเพียงบางส่วนที่พอรอดชีวิตจากการพักตัวได้หลายท่านกลายเป็นผู้แสวงหาการตื่นรู้ด้วยเหตุนี้ DNA ที่คุณมีความผิดปกติมีโรคความจดจำสิ่งใดไม่ได้เกิดจากผู้มาเยือนจากดาวดวงอื่นที่มาเยี่ยมคุณและนำไวรัสในรูปแบบของพวกเขามาเองพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณติดเชื้อแต่น่าเสียดายที่คุณเป็น โรคนี้แสดงออกว่าเป็นความหลงลืมตอนนี้ DNA นี้เริ่มตื่นขึ้นอย่างช้าๆในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาและในแต่ละวันและทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้นคุณก็ค่อยๆตื่นขึ้นทีละน้อย พระอาทิตย์ขึ้นทุกครั้งคือการเกิดของวันใหม่ วันใหม่นี้ไม่เคยเห็นแสงของวันมาก่อน และยังมีครบทุกอย่าง คุณอยู่ที่นั่น และคุณพก DNA ที่ตื่นขึ้นของคุณ เต็มไปด้วยทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อมีชีวิตอยู่ในยุคใหม่ ยุคใหม่นี้เป็นวิถีแห่งความรักในแบบที่คุณลืมมันไป นานมาแล้วคุณได้ติดต่อกับโลกไกอา หรือโลกแม่ธรณี ของคุณได้เป็นอย่างดีและหลายคนสามารถสัมผัสถึงเธอได้โลกไกอาเธอให้คำแนะนำที่ดีแก่คุณและคุณสามารถช่วยเธอได้เป็นการตอบแทน ดวงจันทร์เสนอวัฏจักรจังหวะในชีวิตของคุณ หากคุณต้องการคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วยความช่วยเหลือของดวงจันทร์และสิ่งนี้คุณเคยรู้มาก่อนแล้วนานมาแล้วก่อนที่ความทรงจำของคุณจะหลับไหล ตัวอย่างเช่นเมื่อพระจันทร์เต็มดวงคุณก็สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้และคุณสามารถมองเข้าไปในความกลัวของคุณสิ่งที่กักขังคุณไว้มากที่สุดเมื่อคุณใช้แสงเต็มดวงของดวงจันทร์อย่างมีสติเพื่อเปลี่ยนความกลัวและความวิตกกังวลของคุณ คุณก็จะสามารถละทิ้งสิ่งเดียวกันและรู้สึกโล่งใจและไม่ต้องแบกมัน เมื่อดวงจันทร์มืดลงคุณสามารถปรารถนาเมล็ดพืชที่คุณต้องการเติบโตไปสู่พระจันทร์เต็มดวงที่จะมาถึงแม้ว่าคุณจะต้องรดน้ำและรักเมล็ดพันธุ์ของคุณคุณต้องทำงานด้วยตัวเอง ทุกสิ่งแข็งแกร่งขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงไม่ว่าคุณกำลังแบกอะไรอยู่ในขณะนั้นและทุกอย่างจะเป็นอิสระเมื่อมืดมิดคุณควรปลดปล่อยสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิตไป เมื่อดวงจันทร์มืดคุณก็สามารถใช้เวลานั้นให้ได้ตามต้องการคุณสามารถทำลายความเชื่อเก่านิสัยเก่าทิ้งความผูกพันกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการอีกต่อไป หรือคุณสร้างสิ่งที่เป็นบวกขึ้นมาเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ของคุณความฝันและแรงบันดาลใจสำหรับอนาคตของคุณจะเติบโตและสว่างขึ้นเมื่อดวงจันทร์เติบโตขึ้น ดวงจันทร์เป็นสิ่งที่คุณกลัวและนั่นเป็นเพราะคุณไม่เข้าใจว่าดวงจันทร์สามารถช่วยคุณในกระบวนการเติบโตได้ เมื่อคุณไม่รู้เรื่องนี้คุณอาจรู้สึกแย่เป็นพิเศษในช่วงพระจันทร์เต็มดวงฟูมูล ถ้าหากคุณแบกรับอารมณ์ด้านลบอย่างหนักเช่นความเครียดหรือความกลัวดวงจันทร์ที่มีพลังของดวงจันทร์จะดึงทุกอย่างมาที่ปลายสุดของมันและหลังจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่าในช่วงพระจันทร์เต็มดวงนั้นยากเป็นพิเศษ เมื่อคุณตั้งใจที่จะชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ใจการชำระล้างจิตของคุณให้บริสุทธิ์จงอย่ากลัว พระจันทร์ช่วยคุณได้ถ้าคุณยอมให้ช่วยและสิ่งที่คุณต้องทำคือรักดวงจันทร์ยอมรับความช่วยเหลือและโดยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเข้าสู่อารมณ์ของคุณและเห็นพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาเป็นแล้วพวกมันจะละลายไป คุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่วนบุคคลและจิตวิญญาณของคุณในฐานะจิตวิญญาณในแผ่นดินโลกแม่ธรณี Mother Earth และมีการบำบัดทางธรรมชาติมากมายการบำบัดโดยโลกดวงจันทร์และโดยดวงอาทิตย์ การบำบัดเหล่านี้ฟรีสิ่งเดียวที่คุณต้องเข้าใจคือคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเป็นส่วนหนึ่งของระบบขนาดใหญ่และเมื่อคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้และแม้แต่คุณต่อต้านมันจะใช้พลังงานอันมีค่าของคุณเป็นจำนวนมาก ดวงอาทิตย์ให้กิจกรรมโดยการเติมพลังงานให้แก่คุณและการส่องสว่างของสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ และการบำบัดด้วยแสงแดดทำงานอย่างไร อาทิตย์แปลว่ากลางวันและในระหว่างวันควรทำบางสิ่งมากกว่าเวลากลางคืน เวลากลางวันที่มีแสงแดดเป็นวิธีการทำสิ่งต่างๆแบบผู้ชายมีความกระฉับกระเฉงแห้งแล้งอบอุ่นแก้ปัญหามีสติสัมปชัญญะและเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกวัตถุที่คุณเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาขณะที่คุณตื่นนอนในเวลากลางวัน คุณออกไปกลางแสงแดดสักพักแล้วให้แสงส่องมาที่คุณโดยตรงจากนั้นให้จิตใจใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี้ไปตลอดวันเพื่อทำให้สิ่งที่คุณทำนั้นกระจ่างขึ้นซึ่งหมายความว่าคุณสามารถทำให้สิ่งที่คุณทำแห้งขึ้นได้โดยจะมีความชื้นมากขึ้นกว่าที่คุณต้องการ ตัวอย่างคือเมื่อคุณกำลังทำอาหารในครัวของคุณและเป็นเวลากลางวันมีบางอย่างในครัวของคุณที่คุณไม่พอใจและคุณไม่สามารถวางนิ้วบนมันได้ ดังนั้นคุณจึงเห็นดวงอาทิตย์ส่องแสงข้างนอกและคุณก็ออกไปข้างนอกทันทีและรับแสงแดดเป็นเวลาอย่างน้อย15นาทีจากนั้นคุณกลับเข้าไปข้างในและรู้สึกถึงแสงแดดที่ส่องออกมาจากร่างกายของคุณ ทางจิตวิญญาณและโดยสัญชาตญาณตอนนี้คุณจะมีข้อมูลเชิงลึกของดวงอาทิตย์ที่บอกคุณ ตอนนี้คุณทำให้ห้องครัวของคุณสว่างไสวด้วยแสงแดดที่ชัดใหม่และรู้สึกถึงข้อความที่ส่งถึงคุณ ดวงอาทิตย์ The Sun พูดว่า ดูห้องครัวของคุณสิคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง และคุณคิดว่าอะไรจะทำให้มันดีขึ้น ดวงอาทิตย์ The Sun กล่าวต่อว่า เมื่อคุณแสดงห้องครัวของคุณให้ฉันดู ฉันรู้สึกว่าคุณควรทำความสะอาดและจัดการทุกอย่าง วาง utility แต่ละอย่างให้ถูกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณชอบใช้มากที่สุดและเข้าถึงได้ง่าย คุณได้บันทึกสิ่งต่างๆที่คุณไม่ต้องการไว้มากมายและคุณได้ปล่อยให้พวกเขามีเวทีกลาง ดังนั้นคุณเพียงแค่ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่และสร้างพื้นที่ใหม่สำหรับสิ่งที่คุณรักในห้องครัวของคุณ แล้วการทำอาหารของคุณจะสนุกอีกครั้งและคุณก็หายไปนาน ดวงอาทิตย์ช่วยคุณและดวงอาทิตย์มีอนุภาคต่างๆที่เปล่งแสงออกมาและจะติดตามคุณไปยังที่ที่มืดหรือมืดกว่านั้นแต่คุณต้องปล่อยให้กระบวนการนี้ทำงานด้วยตัวของมันเองและคุณจะค่อยๆเรียนรู้วิธีการทำงานและมันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับความรัก คุณรักแสงแดดและแสงรังสีและเมื่อคุณหายใจเข้าในแสงสว่างและรักมันแล้วคุณเข้ามาในบ้านและสูดเอาความรักและพลังงานของดวงอาทิตย์ที่แผ่ออกไปในบ้านด้วยเพราะคุณคือองค์ประกอบคุณคือสนามแม่เหล็กดึงดูดพลังงาน เช่นสถานที่เก็บแสงแดดนี้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆโปรดลอง ถ้าอย่างนั้นคุณควรรู้ว่าออร่าของคุณเปล่งประกายในห้องมืด คุณมีเพื่อนรักที่เป็นแสงสว่างเฉพาะตัว แอละมันช่างสวยงามเหลือเกิน และตอนนี้ฉันได้บอกคุณเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แล้ว และขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้อย่างไร ฉันรักคุณ จากวิตรา ผ่านคริสเตียน อีริกสัน แปลโดยบูสเด